คดีหลอกลงทุนแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี เป็นคดีที่หลายคนให้ความสนใจ เพราะมีผู้เสียหายถูกหลอกให้ร่วมลงทุนมากกว่า เก้าพัน รายทั่วประเทศ โดยมีบุคคลมีชื่อเสียงศิลปินดารานักร้องเกี่ยวข้องหลายราย โดยคดีนี้ผู้บริหารระดับสูงสุดถูกจับกุมและยึดทรัพย์ไปแล้วกว่า สองร้อย ล้านบาท ก่อนจะมีการขยายผลออกหมายเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องกว่า สาม ล็อต โดยล่าสุดร้อยตำรวจเอกวิษณุชิมตระกูล ผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้เป็นประธานประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน คดีการหลอกลงทุน Forex สาม ดี ก่อนเปิดเผยว่าวันนี้ที่ประชุมมีมติออกหมายเรียกทั้ง DJ แมนและใบเตยอาสยาม รวมกับแม่ทีมที่เป็นแม่ลูกกันอีกสองคน รวมเป็นสี่คน ให้มารับทราบข้อกล่าวหา สาม ข้อหา คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ฉ้อโกงประชาชน และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้เวลา สิบนาฬิกาเนื่องจากพนักงานสอบสวนมีพยานหลักฐานเพียงพอ โดยเฉพาะ DJ แมนและใบเตยอาสยาม ที่มีพฤติกรรมใช้ความเป็นดารานักร้อง มาสร้างความน่าเชื่อถือ และชักชวนคนมาร่วมลงทุน อีกทั้งยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด กับกลุ่มของนายอภิรักษ์โกธิ ซี อี โอ ของ Forex สาม ดี ทั้งในเรื่องของเส้นทางการเงิน ที่มีการโอนเงินหลายล้านบาท ตลอดจนการไปรับประทานอาหารและท่องเที่ยวในต่างประเทศร่วมกัน ตามที่มีการโพสต์และแชร์ลงในโซเชียลมีเดียส่วนแม่ทีมอีกสองคนเป็นสองแม่ลูกมีพฤติกรรมลักษณะเป็นแม่ทีม
คำว่ามีส่วนร่วมเนี่ยมันมันมองได้มันไม่ได้มองที่มิติเดียวมันมองหลายมิติ ผมใช้ว่ายกตัวอย่างอย่างเช่น หลายๆคือ คือเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางทางการเงินใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างเส้นทางทางการเงินที่ผิดปกติ เกี่ยวเรื่องความสัมพันธ์การชักชวนไหมนะครับเกี่ยวว่าไปไปเกี่ยวข้องกับการบริหาร บริษัทนี้ไหมร่วมกับทางคุณอภิรักษ์ไหมอันนี้อันนี้คือคือ สิ่งที่พนักงานสอบสวนเรามองเรามองในทุกมิตินี้ครับ
ผู้เสียหายมากกว่า
ก็เขาเขาถ้าเขามั่นใจว่าเขาเขาสามารถตอบในสิ่งที่พนักงานสอบสวนเนี่ยตั้งกำหนดประเด็นเอาไว้เนี่ยตอบได้ที่ที่ผมพูดส่วนใหญ่ก็คือห้าประเด็นเนี่ยที่ผมพูดให้ฟังนะฮะถ้าตอบได้ แล้วเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองเราก็จะนำมาพิจารณา มันถือเป็นเป็นข้อที่จริงที่เป็นประโยชน์กับตัวผู้ถูกกล่าวหาเราเราให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วนะครับถ้าเขาเขาก็เตรียมเตรียมมาถ้าไม่ถ้ายังเตรียมไม่พร้อมผมยังให้เวลาอีกเพื่อจะชี้ชี้แจง เป็นหนังสือหรือหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ไปไปปรึกษากันได้เลยนะครับ
ทั้งนี้ร้อยตำรวจเอกวิษณุยังได้แนะนำให้ผู้ที่ถูกออกหมายเรียกให้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ได้ชี้แจงในประเด็นต่างๆและทางพนักงานสอบสวนจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแต่หากไม่มาตามหมายเรียกพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกครั้งที่สองและหากไม่มาก็จะออกหมายจับไปตามขั้นตอน อย่างไรก็ตามเบื้องต้นยังไม่มีรายงานบุคคลทั้ง สิบหก คนที่อยู่ในรายชื่อของล็อตที่ สาม นี้ เดินทางออกนอกประเทศแม้บางรายเป็นชาวต่างชาติ แต่ก็ยังอยู่ในประเทศไทย ส่วนการยึดอายัดทรัพย์สินหลังจากนี้ พนักงานสอบสวนจะดำเนินการประสานกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง เพื่อสืบและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดต่อไป ส่วน สิบสอง รายที่เหลือหากพยานหลักฐานเพียงพอก็จะทยอยออกหมายเรียกตามมา สำหรับผู้ต้องหากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สามที่ DSI จะดำเนินคดี ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการดำเนินคดีไปแล้ว สอง กลุ่ม กลุ่มแรกมีนายอภิรัตน์ผู้บริหารสูงสุด พร้อมกับพวกรวม สี่ คน ปัจจุบันถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ กลุ่มที่สองดำเนินคดีกับผู้ต้องหา ยี่สิบเอ็ด คน ในจำนวนนั้นมีนางสาวสาวิกาชัยเดชหรือพิงกี้ ดาราสาวชื่อดังพร้อมมารดาและพี่ชาย ซึ่งยังไม่ได้รับการประกันตัวเช่นเดียวกัน